ต้องใหญ่สิ ใหญ่ ใหญ่เถอะ โอ้ ออกเดินทางตามหาสมบัตินะครับ เดินเข้าป่าครับ ฟืบ ไกลครับเดินประมาณสองกิโลกิโลสองกิโลครับเดินมาเรื่อยๆครับ ถ้ามีที่ขึ้นเราก็ทำการขึ้นครับ แต่ถ้าไม่มีก็ เห็นตรงไหนโอเคเราก็ จอดทำที่ครับ ทำค้างที่ยิงครับ <laughs> น้าบอยไปข้างหน้าแล้วครับน้าบอย น้าบอยไปไม่รอแล้วครับ วันนี้น้าบอยซัดปลาใหญ่ไปแล้วครับหนึ่งตัว คอย ไปติดตามชมได้ที่ช่องน้าบอยคนหากินนะครับปลาใหญ่ครับ ลองดูครับ เป็นปลาบ้าครับขนาดประมาณสี่กิโลครับ เหนื่อย ไกลอะ ไกลก็ไกล แต่ฝั่งนี้น้ำมันลึกไปนะ โอเคครับขออนุญาต หา เดินทางตามพานบอยกันครับ เจ้าถิ่นครับผมต่างถิ่นก็ ให้เจ้าถิ่นนำนำทางไป สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนหาปลา <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับก็ วันนี้เดินทางมาหนองหลวงครับหนองหลวงแต่เป็นอีก ตอกซอกซอยหนึ่งมุมไกลๆของหนองหลวงนะครับ ก็เดินทางเข้าป่ามาลึกพอสมควร <laughs> หมายก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นต้นไม้ที่ผมขึ้นอยู่ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้ครับมี อ่าห้างน่าจะเก่ามากครับไม้ผุหมดแล้วแล้วผมก็มาตัดไม้ไผ่ ซับใหม่นะครับซับใหม่เพื่อให้นั่งได้ ก็นะครับ วันนี้หวังปลาหวังก็อยากได้ปลานิลใหญ่ครับสักตัวนึงครับให้ ภรรยาได้ทำข้าวกินกับลูกครับ เคยมาสำรวจทีนะพอมีตัวอยู่ครับตัวใหญ่ครับแต่ปลาล่องลึกมากครับก็นั่นแหละครับยิง โดนบ้างไม่โดนบ้างก็ต้องคอยลุ้นกันไป ต้นไม้ก็นะครับข้างกอไผ่สูงๆเลย ยื่นออกมาข้างล่างก็เป็นน้ำนะครับตรงข้างฝั่งไม่น่ามีปลาน้ำไม่ลึกครับไม่ถึงหัวเข่าถ้าจะมีปลาก็จะเป็นช่วงนู้นครับ ละแวกนี้ครับระยะประมาณ ยี่สิบเมตรครับไม่ไกลมาก ก็ น่าจะโอเคน่าจะมีพวกปลาชะโด ปลานิลครับหลักๆคือชะโดกับนิลครับหลงมาให้เราได้ สอยกัน <laughs> โอเคครับผมติดตามรับชมครับว่า จะมีตัวให้สอยหรือเปล่าโอเคเยี่ยม ติดตามรับชมครับ โดน สามโลต้องมีตัวนี้ ปลานิลใหญ่ ใหญ่เลยอะ ใหญ่เลย ปลามลอยสูงนะครับ น้ำจังลูกไอ้ตำเนี่ย ลึกไม่ลึกไม่รู้ครับอ๊บ นู่นครับลงไปแล้ว ลึกไม่ลึกต้องลงดูครับ ถามใครไม่ได้แล้วครับ นาบอยไปข้างหน้าแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เสียงดังตุ๊บ กระบอกสายอยู่ไหนเอ่ย สายโน่น นี่ครับ สายอยู่ข้างล่างนี่อึ๊บ หลอด หลอดแล้วครับท่านผู้ชม มีคลิปท่านผู้ชมได้ชมกันแล้ว น่าไม่น่าลึกครับมาแค่เอวแค่นี้ครับ โน่นครับปลา ลงไปแค่นี้ครับพอ ที่เหลือลากเอาครับ ใหญ่ไหมเอ่ย ใหญ่สิมันต้องใหญ่สิ ต้องใหญ่สิ ต้องใหญ่สิ ใหญ่ ใหญ่เถอะ โอ้ ไม่ใหญ่ครับ สองโลได้ครับสองโลแต่สามไม่น่าถึง สองกว่าครับ <laughs> ใหญ่ครับหัวนะครับใหญ่ อืม แต่ก็ได้ครับไม่มีปัญหา ถือว่าโอเค ฮึบ นี่ครับ หมดทางสู้ครับเข้าหัวสมอง เฮ้ย น็อกคาที่แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้น่าจะมีสามเนี่ยครับ สามน่าจะถึงครับดูครับ เดี๋ยวเขายืมที่ช่างนะบอย <laughs> โอเคครับรอดแห้วครับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้รอดแห้วแล้วครับ ดูไซส์ครับ ไซส์ครับโอ้ได้เรื่องนะครับ ก็ น่าจะมีเกือบเกือบสามครับสองครึ่ง ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่แล้วสองครึ่งเกือบเกือบสามครับตัวนี้ ว้าสุดยอด เดี๋ยวเจอน้าบอยเอาไปชั่งกันครับ โอ้ย โอเคครับผม เยี่ยม นะครับ มายืมที่ช่างของน้าบอยนะครับน้าบอยช่องน้าบอยคนหากินนะครับ เขาพกมาด้วย ผมไม่ได้พกมา เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่ากี่กิโล น่าจะเกือบเกือบสามนะครับ ป๊าบ นี่ครับ ประมาณสองจุดหกกิโลครับ งามอยู่ครับ สวยสวยงาม สวยงามพระรามแปด ว้าว ครับ ซ้ายหรือขวา อ๋อ โอเค เดี๋ยวไป อ๋อ โอเคครับผม ใหญ่มาก ก็เปิด ฟอร์นัดแรกด้วยปลา สองจุดห้า กิโล สวยงามครับ สวยหรูครับ สองจุดหก กิโลครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่ ใหญ่มากนะแต่ตัวไม่ค่อยหนาครับ ตัวมันบางหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยว เจอกันตัวต่อไป ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> รอรับชมกันแล้วกันครับ นะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับ มาตัวเล็กมาช่วยพ่อถือคลิปหน่อย ถือปลาให้พ่อหน่อยได้ไหม นะครับ สรุปปลาที่ได้หนึ่งตัวท้วนครับ หนึ่งตัวท้วน ปุ๊บ โอ้ย ตัวใหญ่มากไหม ตัวเล็กมาดูซิ ตัวเล็กมานั่งให้พ่อหน่อย นี่ครับ ลอชิล่า ตัวก็ อย่างที่ช่างให้เห็นครับ สอง สองหก สองเจ็ด ประมาณนี้ครับ ก็ ช่วงนี้เป็นลมครับ ฝนมาเลยข้างหลังก็ กลับก่อนครับวันนี้ กลับก่อนโควต้าตัวเล็กนั่งตรงนี้ เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมเขาชมหน่อย ใกล้ๆปลา นั่งใกล้ๆปลา โอเค ใหญ่ไหม จับมือ จับ แตะปลาให้ดู มองกล้องด้วย เย้ ยิ้มหวาน โอเคนะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามที่ผ่านเข้ามาชมครับ กดติดตามให้ด้วยครับ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ ตัวเล็กสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย <laughs> น่ารักจัง <laughs> เก่งมากเลย โอเคครับผม สวัสดีครับ